ครับสวัสดีครับวันที่ 13 มีนาคมนะครับปี 2567 นะครับมาอีกหนึ่งคันนะครับตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ
แล้วก็เป็นอะไรมานะ
5:55 สไลด์มาจากพัฒนานิคมครับ
แล้วก็เป็นอะไรมานะ
ไปโบกเขาสิไป ตามไม่ติดขับมาระดับ
ดีเซลนะ
ดีเซลอันนี้ขับมาระดับกลางอากาศครับ ตอนแรกมีอาการเร่งไม่ขึ้นของครับเจ้าของแจ้งนะครับสไลด์ไปหนึ่งคันนะครับทะเบียนนี้ฮะ สไลด์มาจากพัฒนานิคมนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายให้เจ้าของรถดูนะครับ เอาตังค์มาให้เหมือนเดิมเมื่อวาน200
เจ้าของรถมาด้วย
โอเคครับพอดีมีคนมีอายุมาด้วยนะครับโหลำบากฮะอย่างนี้ รถมาเสียพอดีครับ ก็ดูตามกันไปนะครับอู่แชร์ออโต้ลพบุรีครับ มากันเรื่อยๆนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่นะ GLA นะครับเรียบร้อยนะ ก็คันนี้กำลัง warm อยู่นะเดี๋ยวทำเบาะครับให้ลูกชายเริ่มแล้วเช็คเบาะนะ ว่าเบาะทำไมพนักพิงไม่เคลื่อนนะ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับ ส่วนไฟ engine ยังไม่โชว์นะครับเดี๋ยวผมพยายามเบิ้ลนะ โอ้ดีครับดีครับดีครับพี่ ก็พี่ครับนั่งที่ซุ้มก่อนได้ครับมีซุ้มนั่งครับ ก็เดี๋ยวลองเบิ้ลนะ เทอร์โบทำงานดีนะครับ นะแต่ไฟ engine ก็ยังไม่โชว์นะครับ เดี๋ยว warm ไปเรื่อยๆฮะ นะดูอาการรถครับ นะโอ้มาเองเลยไหมวันนี้ ดีครับดีครับมาเองแหมเยี่ยมเลยเมื่อวานคนละคนนะ <laughs> วันนี้มาอีกวันหนึ่งโอเคครับเป็น รหัสเครื่องดีเซลครับวิ่งมาแล้วก็ดับนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาไว้ EP 1นะฮะ เดี๋ยวลูกชายดำเนินการนะครับไทเกอร์นะ แล้วก็ เดี๋ยว EP 2นะครับ
นะครับขอกุญแจรถนะครับคุณ
EP 2เดี๋ยวเราต่อกันอีกช็อตนะครับว่าเป็นที่อะไรนะ เดี๋ยวลูกชายลองเอาลงมาดูฮะ ก็ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องรถนะครับอยู่ใกล้พื้นที่ลพบุรีนะครับมาใช้บริการผมได้ครับ นะยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะฮะแล้วก็จะชี้แจงรายละเอียดให้ทราบนะ อย่างละเอียดครับนะอู่นี้ครับไม่เหมือนที่อื่นนะฮะต้องลองมาสัมผัสดูครับ นะเราจะบอกทุกอย่างนะฮะที่เรารู้นะครับ เรารู้เท่าไหร่คุณก็รู้เท่านั้นนะฮะผู้ใช้รถครับ นะต้องรู้ไปพร้อมกันกับเรานะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ไทเกอร์สตาร์ทเบื้องต้นก่อนว่ามันเป็นอะไรนะฮะ นะ ซ้ายหักซ้าย ซ้ายตั้งแนวให้ตรงซ้ายซ้ายซ้าย ตรงตรงโอเคเยี่ยมมากต่อ ลองสตาร์ทเบื้องต้นดิเปิดฝากระโปรงลูก ติด ไปเอาคอมมาจับ สรุปว่าติดนะครับ นะ เป็นรุ่นนี้ครับ ดูไมล์กิโลเนี่ยเอาคอมมาจับลง เดี๋ยวดูไมล์กิโลนิดนึงครับ นี่ครับ 103,222 กิโลครับโหน้อยมากฮะไมล์กิโลน้อยมากครับ นะรหัส นี้ครับ ก็โฉมนั่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับว่ามีปัญหาอะไรเป็นดีเซลนะฮะ ดีเซลฮะติดแล้วนะฮะ
ติดตอนนั้นก็ติดที่รถไปน่ะ
ติด ขับขึ้นมา
นั่นแน่
โอเคครับได้ครับ
ตอนนั้นมันเครื่องมันจะร้อนหรือไงมันแล้วก็มันมาติดนะ
ร้อนได้ครับเดี๋ยวให้ลูกชายลองเอาคอมเข้าไปจับดูครับ maintenance ล่าสุดมานานยังครับหรือไม่ได้ maintenance เคยมาผมยัง
ไม่เคยจะโทรติดต่อคุยกันอยู่ตลอดตอนนั้นน่ะ
อ๋อเคยแต่คุยกัน
คุยกัน
ดูผมใน YouTube
ครับครับ
อ๋อครับครับครับได้
นี่เนี่ยก็ติดต่อก็รู้จักกันในนี่เนี่ย
ก็ FC <laughs>
โอ้โหอะไรตั้งอะไรหนาหรือบอก
เยอะไหม
เยอะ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 
เยอะครับ <laughs> นะ
ครับ
นี่ครับพี่วันนี้ขออนุญาตถ่ายนะ
ครับ
ลูกค้า อยู่ลพบุรีนะครับพัฒนานิคม
ครับ
อ๋อนี่ฮะเฝ้าผมเหมือนกันให้ FC ก็เดี๋ยว FC ดูไปด้วยกันนะ ว่าอู่เรา ก็ทำตรงไปตรงมานะครับเดี๋ยวเช็คให้เห็นเลยครับว่าเป็นอะไร จะได้ไม่ต้องคลุมเครือนะ
ก็ดีเนี่ยผมถึงได้จด
จดเบอร์ไว้อ๋อครับครับ
เห็นเป็นสายบุญใช่ไหม
สายบุญ
อยู่นั้นผมเห็นว่าไปเที่ยววัด
ใช่
อัมพวันหลวงพ่อจรัญใช่ไหม ไปกับพี่สาวหรือใครเนี่ยเห็นตายนั่นอยู่
แฟนนะ
อ๋อแฟน
ก็ไปตั้งแต่ท่านยังไม่เสีย ไปตลอดไปกินข้าวในโรงเลี้ยงตลอด
ผมก็ไปตลอดนะ
ครับ
ไปช่วยอาหารลงครัวกันนะจนท่านหมดอายุไปแล้วอะไรแล้วก็ยัง
โรงครัว หมดอายุ ครับ ก็อยู่ที่เป็นรองท่านที่เป็นรองก็ขึ้นแทนท
อ๋อุแทน
กวันนี้ผมไปรับไปถ่ายรับถวายสังฆทานกับท่านแล้ว ก็จะไม่ไหวเหมือนกันนะองค์รอง <laughs> ครับ ก็ไปบ่อยมากไปบ่อยมากผมไปบ่อยมาก
แต่ผมก็ชอบไปพวกอย่างเงี้ยวัดอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
ดีแล้วคนก็ไปกันเยอะ
เยอะครับ ก็
ตอนนี้เขาเอาร่างกันไว้ที่ไหนน่ะเข้าไปไว้ที่สร้างใหม่เปล่าตรงที่กระโจมข้างหน้าน่ะโจมข้างหน้า
ร่างท่านผมไม่ทราบแต่ผมเห็นแต่ขี้ผึ้งอ่ะหุ่นขี้ผึ้ง ผมยังไม่รู้ข้างในไม่ได้ถามผม
เดี๋ยวรอลูกสาว แต่ท่านสวยเนาะ
อ๋อครับ
ตัวจริงท่านนะตอนนั้น 38ผมเข้าไปเป็นเบาหวาน
ตัวจริง ใช่ครับ
เกือบแย่
ตอนนั้นท่าน อาพาธมั้งแล้วก็ต้องอยู่ซุ้มนอกอ่ะต้องมีการจัดคิวไปเข้าไปด้วยนะ
ครับนั่นแหละ
ล่าสุดอ่ะ
ผมก็ยังเคยไปตรวจไปอะไรเขาอยู่
ครับผม ก็โอเคนะครับ โอเคครับเนี่ยครับเจ้าของรถนะครับ FC นะก็ดู YouTube เราครับนะเชื่อมั่นครับเดี๋ยวเราไม่ทำให้ผิดหวังนะ เดี๋ยวลูกชายเช็คดูเลยครับว่าปัญหาที่ดับเกิดจากอะไร ถอดนี่ก็เลยนะ ก็เขารอใครนะรถยกก็
รอสตังค์
อ๋อเดี๋ยวผมจ่ายให้ได้นะ
ได้ออกไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวเขาไปก่อนเดี๋ยวโอนไปให้บอกเลย
ให้
เราเคลียร์ให้
2,500 2,500
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เอาไม่บอกเมื่อกี้ เขารู้กันอยู่รถยกเมื่อกี้ก็เคลียร์ไปให้คันนี้
ครับ
วอลโว่เมื่อวาน
มันขึ้นเตือนอันนี้เราก็บอกค่อยๆขับไปลูกมัน นั่นดูก็รู้เนาะว่า
อ๋อ
เขาเรียกรูปอะไรตอนนั้นอะรูปอะไรที่ว่าขึ้นไปแล้วมันบอกว่า
สัญลักษณ์
นั่นเนี่ยสัญลักษณ์ให้ค่อยๆขับไปแล้วคุณก็ไปหาช่างไม่เป็นไร
ครับ ครับ ได้ฮะก็ตรวจเช็คก่อน
ครับ
ยอมเสียค่ารถสไลด์ดีกว่า
ครับดีแล้วล่ะอย่างนี้ก็
มันไม่ลุกลามแล้วเครื่องตัวนี้แพงด้วย <laughs> เครื่องเป็นแสน200,000 กว่านะตัวนี้
ที่ถามไม่ใช่อะไรนะของอะไรก็อย่างนี้เนาะ
ครับ
ยังไงก็อยากจะรู้ราคากันก่อนว่าเท่าไร
ครับ ใช่ฮะ
ค่าละ
ก็เราคุยเรื่องราคาก่อนเราไม่ซ่อมไปแล้วก็อยู่ดีมาบอกว่า คิดเงิน เราต้องแจ้งก่อนว่าเป็นอะไรประสงค์ซ่อมไหมถ้าซ่อมแล้วจบไหมถ้าลูกค้าอนุมัติเราก็จึงซ่อม ก็ไม่ได้ลักไก่ตรงนั้นแหละไม่ได้ฉวยโอกาสตรงนั้น ทุกคันก็ทำเหมือนกันหมด
ว่าผมชอบผมฟังแล้วเข้าใจผมเข้าใจเลยที่พูดมาเป็นช่างอย่างเงี้ย
เข้าใจนะ ครับ ก็เป็นแนวทางครับก็โดนกันเยอะไงฮะผมก็เลยต้องออกมาบอก
โดนมาเยอะเนาะสังเกตดูว่าโดนมาเยอะอย่างที่ ช่างพูดไว้เนี่ยผมก็อยู่ในเหมือนกัน
มัน เขา ไม่ได้คิดว่าเงินมันหายากนี่เขาไม่ได้มองมุมนั้น เขามองว่าคนขับเบนซ์บีเอ็มยังไงก็มีเงินอยู่แล้ว
มีช่างใช่ไหม
<laughs> เขามองมุมนั้นเขาไม่ได้มองอย่างเรา ทำมากๆพาผู้ใช้ยุโรปถอดใจด้วย
ทำกันสองคนกับลูกเหรอ
ลูกชายครับทำแค่นี้ ก็จะดูเบื้องต้นให้ว่ามันสาเหตุน้ำไม่แห้งนะลูกนะ เปิดฝาเติมมันเครื่องให้ลูกมีน้ำเข้าไหมออยเอ่ย ก็เดี๋ยวให้ลูกชายดูอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้โอเคนะ ทีนี้ปัญหาดับมีไม่กี่จุดหรอก โอเคไหม
ไม่มีน้ำมันเครื่องล้วน
กรองอากาศมีอะไรเขา
กองอากาศฝุ่นเต็มเลย
ฝุ่นเต็มเลยใช่ไหม
ต้นไม้อ่ะ
เป็นกรองดีเซลหรือเปล่า นะอาการดับอาจจะเป็นที่กรองดีเซลกับปั๊มสูงอ่ะ นะดูรหัสก่อน ก็เดี๋ยวให้ไทเกอร์ดูรหัสครับเนี่ยเอาคอมเข้าไปจับครับเอาไอซิดเข้าไปจับนะฮะ นะก็ท่านไหนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะก็ลองมาใช้บริการดูครับ นะครับเป็นแนวทางครับนะน่าจะวิ่งมาอาการร้อนแล้วดับ กลางอากาศ นะครับ ไม่มีเครื่องหมายโชว์นะครับ
รถแสนเดียว
รถแสนกิโลเองนะฮะ นะ ไม่น่าเป็นอะไรมากมายรถแสนโล
ไม่น่าเป็นห่วงเพราะมัน
ฮะ
ยังติดให้อยู่
มันยังติดให้อยู่นะครับนะไทเกอร์บอกไม่น่าจะเป็นอะไรเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเช็คเชิงลึกดูครับ นะเพราะรถดับไป กระทันหันนี่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ไปดูไดชาร์จ นะเดี๋ยวผมไต่ step ให้ลูกชายดูนะครับก็ขอเป็น EP 1นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 2นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะก็ช่วยกันแชร์ไปนะครับ นะผมจะนำข้อมูลที่รถเสียรายวันมาบอกนะครับ นะเอาสถานการณ์จริงนี่ครับที่ FC นะฮะเจอมาเลยมาบอกนะฮะ นะทำกันต่อหน้า FC นี่แหละครับ นะครับไม่ต้องไปปกปิดปิดบังอะไรนะเสียอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ นะเพราะเงินหายากครับในยุคนี้ฮะนะ FC ยังบอกเลยครับว่ากลัวเหมือนกัน นะดูคลิปเราแล้วก็รู้สึกกลัวเหมือนกันนะเพราะนั้นไม่เป็นไรครับถ้าอยู่ใกล้พื้นที่นะ ผมยินดีนะครับนำรถมาให้ดูแลได้ครับ ขอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ